กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับเพื่อนถือว่าเธอใจเด็ดมากๆครับเพื่อนใช้วิธีเกลือจิ้มเกลือเพื่อนใช้วิธีการโจรจับโจรเรื่องราวนี้ค่อนข้างที่จะอีลุงตุงนางค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่พอสมควรครับเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนที่ผู้หญิงคนนี้เธอจะลงมือทำบางอย่างนะครับเธอได้ตกเป็นผู้เสียหายมาก่อนเธอถูกหักหลังเธอถูกโกงครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเธอก็เลยใช้วิธีแบบศาลเตี้ยครับเพื่อนจัดการโจรซะอยู่หมัดเลยเพื่อนเรียกได้ว่าโจรหัวล้างข้างแตกโจรร้องไห้แงๆกันเลยครับเพื่อนสำหรับเรื่องราวนี้สุดท้ายท้ายสุดโจรไปแจ้งความจับเธอครับเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นเรื่องอีลุงตุงนางมันก็เลยกลายเป็นเรื่องวุ่นวายเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวปรียาพรโคคำอายุสามสิบหกปีบ้านของเธออยู่แถวบางพลีสมุทรปราการครับเพื่อนเธอเองนะครับได้ไปเห็นโพสต์ในโลกโซเชียลมีการประกาศขายมอเตอร์ไซคันหนึ่งครับเพื่อนเป็น Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย ซี ซี สีดำครับเพื่อนเธอเองรู้สึกถูกอกถูกใจรู้สึกพอใจมอเตอร์ไซคันนี้มากๆเธอก็เลยอยากได้มาครอบครองครับเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับเธอก็เลยติดต่อไปหาคนที่โพสต์ขายมอเตอร์ไซคันนี้นั่นก็คือนายธนยศเพ่งเล้งครับเพื่อนอายุยี่สิบหกปีบ้านเขาอยู่แถวจังหวัดนครปฐมพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งปรากฏว่าได้ข้อมูลความจริงว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นรถผีรถเถื่อนครับเพื่อนเป็นรถที่หนีไฟแนนซ์มาแล้วนำมาจำนำจึงมีการต่อรองและก็ขายกันในราคาถูกๆโดยนายธนยศได้เปิดราคามาที่ หกหมื่นสี่พัน บาทตรงนี้เองคือราคารถผีรถเถื่อนครับเพื่อนคือราคารถหนีไฟแนนซ์คุณปรียาพรเองมองว่าราคามันพอได้ราคามันพอดีตรงนี้เองก็เลยมีการติดต่อซื้อขายกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมากันเพื่อนโดยคุณปรียาพรนะครับได้โอนเงินไปให้ธนยศเป็นจำนวนเงิน หกหมื่นสี่พัน บาทถ้วนครับเพื่อนหลังจากนั้นนะครับคุณปรียาพรก็ได้ติดต่อหาคนที่รับจ้างขนมอเตอร์ไซค์ส่งมอเตอร์ไซค์คนคนนี้ชื่อว่าอุเทนแต่งงามอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับเพื่อนคนคนนี้เขามีอาชีพในการขนมอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดอยู่แล้วเขาก็เลยรับงานนี้ไปครับเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับอุเทนก็ได้ไปรับรถมอเตอร์ไซค์มาจากธนยศครับเพื่อนตอนนั้นเองนะครับมันเป็นช่วงเวลาดึกแล้วครับเป็นช่วงเวลาค่ำคืนตัวของอุเทนเองก็เลยเข้าไปพักที่บ้านพักที่บ้านเอื้ออาทรในเขตจังหวัดนครปฐมครับเพื่อน ทีนี้ตัวอุเทนเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนื่องจากว่าเขาทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วบางทีขึ้นของตอนหัวค่ำตอนจะออกรถก็ออกตอนสายๆหรือว่าออกตอนเช้าๆการเอารถไปค้างไว้บนรถกระบะหรือว่าเก็บไว้ในบ้านพักมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดอุเทนก็จอดรถไว้บริเวณลานจอดรถแล้วก็ขึ้นไปนอนพักที่ห้องพักในบ้านเอื้ออาทรสุดท้ายท้ายสุดพออุเทนตื่นเช้าขึ้นมาจะเอารถมาส่งให้กับคุณปรียาพรที่บางพลีปรากฏว่ารถไม่อยู่เพื่อนอุเทนร้องดังจากจากจากเนื่องจากว่าเขาตกใจเป็นอย่างยิ่งเขาเอารถมาทำแบบนี้หลายคันแล้วเอารถค้างไว้ที่รถกระบะเขาก็ไม่เคยหายมาก่อนแต่ครั้งนี้มันหายกับเพื่อนแล้วมูลค่ารถมันค่อนข้างสูงอุเทนก็เลยแจ้งไปยังคุณปรียาพรให้รับทราบว่าตอนนี้รถของคุณปรียาพรได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณปรียาพรเองก็เดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็มาแจ้งความครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับเรื่องของรถหายมันตามยากครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเก็บไว้ก่อนการที่รถหายตามหายากโคตรๆหายังไงก็หาไม่เจอผมพูดอย่างนี้เลยก็แล้วกันสุดท้ายแล้วนะครับคุณปรียาพรเมื่อเห็นว่าคดีมันไม่คืบเมื่อเห็นว่ามันไม่มีอะไรดีคุณปรียาพรก็เลยไล่ล่าหาความจริงด้วยตัวเองครับเพื่อนเขาเริ่มตั้งแต่การมาดูกล้องวงจรปิดที่บ้านเอื้ออาทรแล้วมันเป็นจังหวะโบ๊ะบะกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาจำได้ว่าคนที่มาขโมยรถเขาไปคนที่มาที่บ้านเอื้ออาทรแห่งนี้แล้วมาเอาบิ๊กไบค์คันนี้ไปเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มในแก๊งของธนยศและเป็นพี่ชายของธนยศเองครับเพื่อนยิ่งมันมีจังหวะหนึ่งนะครับตัวของพี่ชายธนยศเองนะครับได้เข็นรถออกจากหมู่บ้านเอื้ออาทรผ่านป้อมยามตรงนั้นเองเห็นหน้าแบบชัดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนคนนี้คือพี่ชายของธนยศตรงนี้เองปิยพรก็เลยมั่นใจว่านี่คือการขโมยรถคืนครับเพื่อนขายให้แล้วได้เงินแล้วแต่ตามมาย้อนเก็บตามมาเอารถคืนเพื่อนำไปขายต่อเนื่องจากว่ารถคันนี้มันเป็นรถผีครับเพื่อนย้ำอีกทีว่าเป็นรถผีรถหนีกฎหมายตรงนี้เองนะครับจะไปแจ้งความก็ตามยากจะตามหาตัวก็ตามยากครั้นจะเอาเรื่องเอาราวจริงๆมันก็ผิดทั้งหมดเนื่องจากว่าการรับซื้อรถผีก็ไม่ต่างอะไรกับการรับซื้อของโจรครับเพื่อนๆมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นจนหางเลยครับเพื่อนๆนี่แหละคือประเด็นสำคัญทีนี้กลุ่มของธนยศย่ามใจครับเพื่อนๆนำรถที่ขโมยกลับไปไปโพสต์ขายอีกรอบหนึ่งตรงนี้เองอาจจะมีการเปลี่ยนจุดขายอาจจะมีการเปลี่ยนคนโพสต์ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับเพื่อนๆปัญหาใหญ่ก็คือการที่ตัวของธนยศนำไปโพสต์ขายนี่แหละครับเนื่องจากว่าคุณปริยาพรเองแกจ้องอยู่แล้วเพื่อนๆเมื่อเห็นว่าธนยศมีการโพสต์ขายแกก็เลยให้น้องสาวแกติดต่อเพื่อนๆติดต่อไปยังแก๊งของธนยศบอกว่าต้องการซื้อรถมอเตอร์ไซคันนี้ทีนี้ตัวของธนยศเองนะครับบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้อยู่แถวอยุธยา ตอนแรกบอกว่าอยู่แถวนครปฐมถ้าโพสต์นครปฐมกลัวว่าปรียาพรจะตามเจอสุดท้ายท้ายสุดมาโพสต์ในกลุ่มอยุธยาตรงนั้นเองก็ไม่พลาดครับเพื่อนๆปรียาพรตามเจออีกแล้วเพื่อนๆแล้วปรียาพรก็เลยจัดทีมงานชุดใหญ่ไปเพื่อนๆประมาณหกคนมีการนัดซื้อขายรถคันนี้กันในช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเพื่อนๆการนัดซื้อขายครั้งนี้ทำขึ้นในวัดเพื่อนๆเป็นการพูดคุยในลานวัดกันเพื่อนวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดสุธาโพธิ์กันเพื่อนอยู่ที่ตำบลบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาหลังจากนั้นนับเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สามทุ่มเศษๆกันเพื่อนตัวของธนยศเองนะครับได้ขับบิ๊กไบค์คันหล่อคันงามมาที่ลานวัดกันเพื่อนตอนนั้นเองนะครับบริเวณลานวัดมันเงียบสงัดกันเพื่อนไม่มีใครเลยหลังจากธนยศขี่รถเข้ามาในบริเวณลานวัดเขาก็จอดรอครับเพื่อนรอลูกค้าที่จะมาซื้อรถตรงนั้นเองเขาไม่คิดว่าจะเป็นปรียาพรแต่สุดท้ายท้ายสุดปรียาพรก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชาวคณะเป็นผู้ชายห้าคนขับรถกันมาสองคันครับเพื่อนๆเป็นรถของปรียาพรคันหนึ่งแล้วก็เป็นรถของอุเทนครับเพื่อนๆอุเทนที่เป็นคนรับจ้างขนรถนั่นแหละครับมากับปิยพรด้วยสุดท้ายท้ายสุดครับก็มีการปิดล้อมกันเพื่อนไม่ให้ธนยศหนีได้ครับเพื่อนตรงนั้นเองนะครับธนยศได้แต่ยืนงงๆเพราะว่าเขายังไม่ทันพูดอะไรบาทาไร้เงาก็มาขวดบินก็มาส้นตรงส้นตีนจัดเต็มครับเพื่อนถึงขนาดว่าธนยศนะครับล้มลงกับพื้นครับเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการแจกชุดใหญ่นวดตัวเบาๆครับเพื่อนไล่ตั้งแต่ส้นเท้ายันปลายผมครับเพื่อนเรียกได้ว่าน่วมทั้งตัวครับเพื่อนเป็นการกระทืบเพื่อสั่งสอนเป็นการกระทืบเพื่อให้หลาบจำครับเพื่อนแล้วจังหวะนั้นเองมันเป็นช่วงดึกครับเพื่อนประมาณ สามสี่ ทุ่มตามบ้านนอกคอกนาเองเขาก็หลับเขาก็นอนหมดแล้วได้ยินแต่เสียงธนยศครับเพื่อนร้องโอดครวญอยู่กลางลานวัดนึกว่าเปรตมาขอส่วนบุญครับเพื่อนแม้แต่พระในวัดก็ไม่กล้าลงมาดูครับเพื่อนนึกว่าผีจริงๆครับเพื่อนมืดสงัดไม่เคยมีเรื่องมีราวมาก่อนอยู่ดีๆมีคนร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนั้นเองเป็นเสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยย้ำแล้วย้ำอีกครับเพื่อนเขาร้องด้วยความเจ็บปวดจากส้นตีนหลายส้นตีนที่กระแทกไปยังร่างกายเขาที่กระแทกไปยังหน้าเขาสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของปรียาพรก็บอกว่าพอพอพอเดี๋ยวมันตายหลังจากนั้นนะปิยพรก็ให้ชายฉกรรจ์ที่มาด้วยประมาณ สี่ห้า คนเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปที่รถกระบะของอุเทนแล้วก็ขี่ออกจากวัดไปขี่ไปไม่ได้ขี่ไปเฉยๆกันเพื่อนเอาตัวของธนยศติดรถไปด้วยกันเพื่อนตรงนี้เองนะไม่ได้เอาไปส่งโรงพยาบาลแต่ประการใดกันเพื่อนเอาไปทิ้งไว้ข้างป่าแถวอำเภอผักไห่อยุธยากันเพื่อนขี่ไปอยู่ดีๆก็ไล่ลงรถซะงั้นครับปล่อยให้ธนยศร้องไห้งอแงอยู่ข้างทางเลยก็ว่าได้กันเพื่อนมืดก็มืดแถมเป็นป่าปล่อยผมทิ้งไว้ได้ยังไง นี่คือคำพูดสุดท้ายของธนยศที่พูดกับปรียาพรก่อนที่ปรียาพรจะยกมือบายบายแล้วก็ขับรถจากไปหน้าตาเฉยครับเพื่อนทีนี้ตัวของธนยศตอนที่เขามาวัดตอนที่เขามาซื้อขายเขาไม่ได้มาคนเดียวเพื่อนเขามากับพี่ชายเขาที่เป็นมือขโมยที่เป็นคนไปเอารถที่บ้านเอื้ออาทรนั่นแหละครับเพื่อนตรงนี้เองนะพี่ชายเห็นว่าธนยศไม่ออกมาสักทีทำไมไม่ออกมาจากวัดทำไมไม่มีการโทรเข้ามาหาสุดท้ายท้ายสุดนะพี่ชายของธนยศก็ออกตามหาจนไปเจอธนยศครับเพื่อนธนยศขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านร้านตลาดที่เขาขี่รถผ่านไปผ่านมารออยู่นานสองนานกว่าที่จะมีคนเจอแล้วเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลครับเพื่อนๆตรงนี้เองธนยศเย็บไปหลายสิบเข็มครับเพื่อนเนื่องจากว่าบาดแผลเต็มตัวครับเกิดจากส้นตีนเกิดจากขวดเกิดจากไม้อะไรก็ไม่รู้นะประเดประดังเข้ามาในชีวิตของธนยศสุดท้ายแล้วนะพี่ชายของธนยศก็ได้เดินทางไปที่สภ.เสนาครับเพื่อนตรงนี้เองมีการแจ้งความครับว่าเขาถูกทำร้ายว่าเขาถูกชิงรถว่าเขาถูกปล้นสุดท้ายท้ายสุดนะปรากฏว่าช่วงเวลาประมาณตีสองตีสามซึ่งมันข้ามมาอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสี่ครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงที่จังหวัดปทุมก็สามารถสกัดจับรถคันนี้ได้เพื่อนรถของอุเทนครับที่ใช้ในการขนบิ๊กไบค์ครับเพื่อนหลังจากนั้นเองนะครับก็มีการพาตัวปรียาพรและก็อุเทนคนขับรถมายังสภ.เสนาครับเพื่อนตรงนั้นเองนะครับตัวของปรียาพรก็เลยเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลให้เจ้าหน้าที่ฟังครับเพื่อนว่าต้นสายปลายเหตุที่เขาได้มาปล้นรถคันนี้ที่เขาได้มาทำลายธนยศเนื่องจากอะไรเขาบอกว่าเขาโดนเล่นงานก่อนเขาโดนขอดเกล็ดก่อนเขาก็เลยขอดเกล็ดคืนเท่านั้นเองไม่มีอะไรสลับซับซ้อนครับเพื่อนเรียกได้ว่าเกลือจิ้มเกลือโจรปล้นโจรครับเพื่อนปล้นไปปล้นกลับไม่โกงลักษณะเป็นแบบนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการสืบเชิงลึกครับเพื่อนว่าจริงๆแล้วคำกล่าวอ้างของปรียาพรหรือว่าอุเทนเนี่ยเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนสุดท้ายท้ายสุดเขาก็ไปไล่ดูกล้องจากคำบอกอ้างของอุเทนจากคำบอกอ้างของปรียาพรว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพื่อนๆพี่ชายของธนยศได้มีการไปเอารถจากบ้านพักของอุเทนที่อยู่ในบ้านเอื้ออาทรแล้วสุดท้ายท้ายสุดก็มาโพสต์ขายอีกรอบครับเพื่อนตรงนี้เองก็เลยโดนข้อหาทั้งสองกลุ่มสองแก๊งครับเพื่อนตัวของธนยศและก็พี่ชายนะครับโดนข้อหาลักทรัพย์ยามวิกาลครับเพื่อนส่วนตัวของปรียาพรเองก็โดนข้อหาลักษณะเดียวกันนั่นก็คือการปล้นทรัพย์ครับเพื่อนเรียกได้ว่าปล้นซ้อนปล้นปล้นตัดปล้นกันเลยทีเดียวเพื่อนตัวของปรียาพรเองก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ปล้นทรัพย์เพราะทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ของเขาที่ซื้อมามีหลักฐานการโอนเงินมีสัญญาแบบชัดเจนครับเพื่อนเขาเองแค่ต้องการรถเขาคืนต้องการเงินเขาคืนเขาก็เลยลงมือแบบนี้เขาปฏิเสธในข้อหาปล้นแต่เขายอมรับในข้อหาทำร้ายร่างกาย นี่คือตัวของปรียาพรส่วนตัวของธนยศและก็พี่ชายเองณขณะนี้ยังเก็บตัวเงียบบอกว่ายังได้รับบาดเจ็บอยู่ยังไม่พร้อมที่จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหายังไม่พร้อมที่จะเข้ามาให้ข้อมูลเขาเองก็อ้างว่าตัวเขาเองไม่รู้จักปิยาพรตรงนี้เองมันเป็นข้อย้อนแย้งมันเป็นการกล่าวอ้างซึ่งกันและกันครับเพื่อนตัวของปิยพรมีหลักฐานในการโอนเงินแต่ธนยศบอกว่าไม่รู้จักมันก็ยังไงอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องแบ่งออกเป็นส่วนๆต้องแบ่งออกเป็นกรณีกรณีไปไม่ต้องกลัวครับเพื่อนติดคุกกันยกแก๊งติดคุกกันทั้งหมดเนื่องจากว่าต้นเหตุมันมาจากรถเถื่อนครับเพื่อนๆไม่ว่าจะในมุมไหนก็แล้วแต่นะครับตัวของปรียาพรเองก็ผิดตั้งแต่รับซื้อรถเถื่อนแล้วเพื่อนๆรู้ก็รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถผีก็ยังไปซื้อสุดท้ายท้ายสุดมีการปล้นคืนอันนี้ก็ผิดแล้วตัวของปิยพรไปปล้นกลับมาคืนอันนี้ก็ผิดผิดทั้งหมดทั้งมวลติดคุกแพ็คคู่ติดคุกแพ็คชุดตรงนี้เองไม่ต้องแย่งกันเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าได้ติดคุกกันทุกคนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันเพื่อนถือว่าเป็นเหลี่ยมถือว่าเป็นลายที่ไม่ค่อยได้พบเห็นกันเพื่อนปล้นซ้อนปล้นหักกันเองสุดท้ายท้ายสุดกลายเป็นว่าติดคุกยกแพ็คเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม